แฟนๆ จับตาต่อสัญญา วาย จี หลังคุณบาบินเรียกชื่อจริงแทนคำว่าลิซ่า คาดชัดเจนไม่ต่อสัญญา จากกระแสที่กำลังเป็นข่าวของลิซ่าในประเทศจีน ทำให้แฟนๆ ชาวจีนบางส่วนไม่สนับสนุนต่อ แต่ก็มีบางส่วนที่ยังคงสนับสนุน เนื่องจากการแสดงซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันของลิซ่าที่คาบาเร่เครซี่เฮาส์ในปารีสประเทศฝรั่งเศส จากประเด็นดังกล่าวมีหลายคนแอบสังเกตว่าแบรนด์ดังอย่างซีลีนและบูลการีได้ลบภาพของเธอออกจากบัญชีเว่ยป๋อ แต่แล้วคุณบาบินผู้บริหารใหญ่ของบูลการีได้ออกมาโพสต์สนับสนุนลิซ่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์ภาพเธอแบบรัวๆลงสตอรี่ ไอ จี โดยยังมีแฟนๆที่ยังสนใจประเด็นเรื่องสัญญากับค่าย วาย จี Entertainment เพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่ชัดสักอย่าง แถมหุ้นบริษัทยังลดลงอย่างต่อเนื่องอีกด้วย เพราะมีแฟนๆแอบสงสัย และคิดว่าชัดเจนแล้วแหละกับสัญญาค่าย และก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าทาง วาย จี จะไม่ใช้คำว่าลิซ่าถ้าไม่ต่อสัญญานั่นเอง และหลายคนสังเกตอีกอย่าง คือคุณบาบินไม่ได้ใช้คำว่าลิซ่า แต่ใช้คำว่าลลิสามาแทน งานนี้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับ พร้อมทั้งเดาไปต่างๆนานาว่า หรือจริงๆแล้วลิซ่าออกจาก วาย จี เรียบร้อยแล้ว และไม่ได้ใช้ชื่อลิซ่า